ฟอร์ดกระบะพันแกร่งเป็น Ford All New Ranger นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญามาชมเลยครับผม สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมอยู่ในสาขาสำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมนำรถกระบะพันแกร่งนะครับผมมาให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นปีใหม่ๆใหม่น้อยๆค่างวดเพียง ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาครับคันนี้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะผมเป็น Ford Ranger All New นะครับผม สองจุดสอง Open Cab XL นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมกับของนะครับผมของแถมแต่งๆให้เลยมาคันนี้นะครับผม เป็นสีดำเดิมโรงงานนะผมเป็นสีดำเดิมด้านหน้าก็คือเป็นหน้าของ Ford หน้าแบบนี้เลยสวยๆนะผมกระจังหน้าดำด้านแบบนี้นะครับสวยงามมากตัดกับโทนดำนะครับผมไฟหน้าใสกริบเลยนะสวยงามมากนะผมอ่าด้านข้างก็คือสวยด้านหน้าก็มาพร้อมกับไฟหน้าสวยใสนะครับผมมาดูกันที่ด้านข้างนะครับพิเศษสุดๆเลยนะนี่ของแถมที่ผมจะให้เป็นล้อแม็กเวลนะครับผมอ่าล้อแม็กเวลยางใหม่ตัวนี้ผมแถมให้ไปเลยนะครับลูกค้าเป็นยางขอบสิบแปดนะครับผมอ่าล้อยางยางหนาๆใหม่ๆสวยๆเลยนะคันนี้ของแถมผมให้ไปเลยนะครับผมสี่เส้นเลยไปดูภายในกันต่อครับอ่าสำหรับภายในนะผมคุมโทนสีดำนะครับผมคันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับถือว่ารถวิ่งมาน้อยนะผมปีใหม่ไม่น้อยนะสวยเดิมนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมเป็นพวงมาลัยสี่ก้านแบบนี้นะครับผมแอร์แบ็กมีให้คู่หน้าแล้วนะครับ อ่ะส่วนคอนโซลกลางก็มาพร้อมระบบเครื่องเสียงเดิมนะครับระบบแอร์ก็มีนะครับผมอ่าเสียบสาย ยู เอส บี นะครับนี่สำหรับชาร์จแบตอะไรได้หมดเลยนะครับผมอ่ะมาดูเกียร์ต่อสำหรับคันนี้นะผมได้เกียร์ธรรมดาหก speed นะครับอ่าเกียร์ธรรมดาหก speed ขับง่ายสบายนะครับนุ่มนวลและที่สำคัญคันนี้ก็ได้เป็นเบาะผ้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมซักเบาะพรมให้ใหม่สะอาดเอี่ยมแน่นอนครับมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังไฟท้ายของเขานะครับจะออกแบบมาทรงแบบนี้นะครับผมเป็นเหลี่ยมๆนิดนึงนะอ่าเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เลยแต่ว่าสวยนะครับผมไฟท้ายสวยสติ๊กเกอร์เรนเจอร์ยังอยู่นะครับผมนี่โลโก้ฟอร์ดนะครับของแท้ของแกร่งต้องคันนี้เลยนะครับผมดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซีใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับคันนี้ก็คือสวยเดิมโรงงานนะครับนี่ อ่ะโครงสร้างเดิมทุกจุดเลยนะครับนี่สวยเดิมนะครับอ่าระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้จากโรงงานนี่ดูได้เลยว่าโครงสร้างเดิมแค่ไหนน็อตไม่เคยขยับสักตัวนะครับผมคันนี้เจ้าของเดิมดูแลมาดีนะครับผมอ่าทางผมก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเช็คระบบไฟระบบเครื่องยนต์ให้ใหม่ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าด้วยนะครับผมอ่าสำหรับคันนี้ก็ได้มีการตรวจสอบจากทางขนส่งมาเรียบร้อยครับสำหรับลูกค้าท่านที่สนใจคันนี้นะผม Ford Ranger All New นะผม Open Cab สองจุดสอง XL ปี ส องพันสิบเก้า นะครับผมขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทนะครับผมอ่าฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดโอนนะครับผมฟรีค่าทำสัญญาค่าดำเนินการและที่สำคัญเช็คเครดิตฟรีออกได้ทุกอาชีพศูนย์บาทแน่นอนครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแถมให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งปีเต็มนะครับผมอ่าถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะครับผม ฟอร์ดเรนเจอร์พันแกร่งคันนี้นะผมแถมล้อแม็กนะอ่าโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีรับสายครับ